You said it was the last time, but you keep coming back to tell me sorry that you take back all the things you said just to hurt me. Our love just went cold, but I'm still burning. Our love just went cold. Why? I keep on making the same mistake. I always let you back in. When I begin to get myself together again, you are back once more like everything's the same. I tried to build my walls up, but you're taking them down. It's tearing me apart, I can't pretend.
บ๊ายบาย
Now I have to get over you again. You said it was the last time, but you keep coming back to show me sorry you have changed.
วันนี้จะต้องออกไปซื้อของให้ลูกค้าที่ Costco นะคะ แล้วก็น้าเบียร์นะโยไปเข้าเมืองอ่ะ เดี๋ยวไปคันใหญ่ อ่ะ ส่งน้าเบียร์ขึ้นรถไฟเข้าเมืองอ่ะ
Always let you back in. When I begin to get myself together again, you are back once more like everything's the same. I tried to build my
มาที่ Costco นะคะ วันนี้มาคนเดียวมาทำงาน ซื้อของหยิบของให้ลูกค้าค่ะ คือแบบต้องขึ้นทางด่วนมาทางด่วนประมาณสักยี่สิบกว่ากิโลนะคะ พอลงทางด่วนก็ถึงเลยมันจะง่ายสะดวกตรงนี้ เราต้องมาวันธรรมดาเพราะคนจะไม่เยอะ คือต้องมีบัตรสมาชิกนะคะ ไม่งั้นเข้าไม่ได้ ก็จะใช้เวลาหน่อยนะคะ
When I begin to get myself together again, you are back once more like everything's the same. I tried to build my walls up, but you're taking.
อันนี้เต็มรถแล้วนะคะ เอาไปจ่ายเงินก่อนรอบนึง แล้วค่อยเข้ามาใหม่ค่ะ เก็บไว้ในรถก่อนแล้วก็ไปต่อค่ะ แล้วแบบรถเละมากยังไม่ได้เตรียมที่เลยเนี่ย เอานี่อะไรกันละเนี่ย เข้าไปกันอีกรอบอะ เริ่มต้นกันใหม่ค่ะ อันนี้ลินนะขอให้ซื้อกลับไปให้นะ เพิ่งเห็นว่ามีตุ๊กตาแบบตัวใหญ่น่ารักมากค่ะ เนี่ย โอ้ย อย่างดี เนื้อดี สี่พันเก้าร้อย ห้าพัน เยนอะ กับตัวนี้ใหญ่มาก ถ้ามีที่นะอยากจะซื้อเลย แต่ไม่มีที่วางแล้วเนาะ แต่แบบ อื้อหือ น้องแมวตัวร้ายด้วย หมื่นสามอะ นุ่มๆ ตุ๊กตาตัวใหญ่ขนาดนี้เลยเหรอนี่
Mistake. I always let you back in when I begin to get myself together again.
รถเข็นเต็มนะ เดี๋ยวไปจ่ายเงินแล้วไปเก็บที่รถอีกรอบ แล้วก็ค่อยมาใหม่อ่ะ ยังไม่เสร็จ
Taking them down.
โอเค เก็บที่รถเรียบร้อยอ่ะ ไปกันต่ออีกรอบ น่าจะเสร็จ คาดว่า เหมือนเดจาวูนะ กลับมายืนที่เดิมอีกแล้ว คือรู้วิธีเอารถวางไว้แล้วไปหยิบมาง่ายกว่า เพราะว่ารถมันเกะกะมาก มันทำให้ช้า เต็มรถเข็นอีกละ ไปจ่ายเงินแล้วก็มาอีกรอบนะ สรุปสี่รอบถึงจะหมด เหลืออีกนิดนึง อ่ะ อีกนิดหน่อยสู้ๆ <laughs> เดินหลายรอบมากผอมเลยวันนี้ ไปอีกรอบอ่ะ รอบสุดท้ายละ เพราะว่าต้องรีบกลับบ้านนะ พาทุกคนไปดูไฟอีกตอนเย็น โอเค เสร็จเรียบร้อยค่ะ จบงานวันนี้ สี่ตะกร้า อุ้ย สี่รถเข็น จ่ายเงินแล้วก็กลับบ้านค่ะ ซื้อฮอทดอกมากินบนรถนะคะ ก็ต้อง คือต้องขออภัยในการจัดรถไม่เรียบร้อย เพราะว่าไม่สามารถวางได้ก็ต้องวางสุ่มไปก่อนนะคะ รีบกินด้วยความรวดเร็วค่ะ เมื่อเช้าที่กินข้าวมาแล้วก็เนี่ยเพิ่งได้มากินข้าวนะ เกือบสี่โมงละ แล้วก็ต้องรีบกลับไปหาทุกคนด้วย เขารอ เดี๋ยวต้องพาไป nabana no sato โอ้โห จะมีแรงขับรถไหวไหมเนี่ย <laughs> วันนี้เหนื่อยเลย <laughs> ออกกำลังกายทั้งวัน
For you again. Ah, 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 have to give.
กลับมาถึงบ้านแล้วค่ะ เดี๋ยวเอาของลงเอาไปไว้ในโกดังคอนเทนเนอร์ป้าป่าก่อนนะ ในห้องไม่มีที่วางของในบ้านก็เต็มไปหมด
แกควรจะมีรถเข็นอยู่บ้านอันหนึ่งนะฉันว่า
รถอะไร
รถเข็นไง
มาทำไม เอามาวางเรียงในตู้คอนเทนเนอร์นะคะ แล้วค่อยมาจัด แพ็คให้ลูกค้า เพราะในบ้านไม่มีที่วางขนมาเรียบร้อยค่ะ กองไว้ตรงนี้ก่อนนะคะ แล้วเดี๋ยววันหลังจะมาแจ้งยอดแล้วก็ชั่งแพ็คอ่ะ ไปเดี๋ยวเราไปเตรียมตัวไปข้างนอกกันต่อ มาม่าเหนื่อยเนี่ย <laughs> มาม่าอยากให้เร็วขับรถเป็น จะได้ขับให้มาม่าโอเคค่ะ ไปกันต่อเลย
มีบางอันต้องรอ
มาแวะคิมบูเพราะอะไรไหมคะ ลืมเอาเสื้อกันหนาวมา แต่จริงๆมันไม่หนาวมากหรอกมันมันก็หนาวอยู่อะแต่แบบเนี้ย เสื้อแค่เนี้ยเลยแบบว่า โอ๊ยซื้อเสื้อคิมบูตัวละร้อยสองร้อยไปใส่ก่อน พอดีมันเป็นทางผ่าน
Still burning. Our love just went cold. Why? I keep on making the same mistake. I always let
ได้มาเรียบร้อยค่ะ เสื้อกันหนาวตัวละร้อยสิบเยนค่ะ ถูกมาก
when I begin to get myself together again, you are back once more, like everything's the same. I tried to build my walls up, but you're taking them down. It's tearing me apart, I can't pretend. Now I have to get over you again.
มาถึงแล้วนะคะ nabana no sato เขาเพิ่งเปิดประมาณช่วงเดือนตุลา จะเปิดถึงเดือนตุลาไปจนถึงประมาณเดือนพฤษภานะคะ แล้วช่วงแบบหน้าร้อนจะจะไม่มีไฟ ซื้อตั๋วเข้าคนละ สองพันห้าร้อย เยนนะคะ ตั๋ว สองพันห้าร้อย แล้วก็เป็นค่าอาหารในนี้นะคะ พันเยน ก็เท่ากับค่าตั๋ว พันห้าร้อย เยน เอ้ย พันห้าร้อย เยน ใช่ใช่ เกือบจะโคโยนะคะ เกือบเกือบจะใบไม้แดงละ แต่ยัง นี่อันนี้ใหม่ อันนี้ใหม่ มีโคมไฟ อ๋อ หนูอยากได้แบบเก้าช่องใช่ไหม ไม่รู้ตั้งยังไงเหมือนกัน ก่อนอื่นเราจะมาเลือกร้านอาหารกันก่อนเลยนะคะ คือมี หนึ่งพัน เยนเป็นคูปองอยู่แล้ว แล้วก็ที่เหลือบวกเพิ่ม อุ้ยสวยเนาะมาทีไรก็ก็ว่าสวยแล้วตอนนี้มันไม่ค่อยหนาวมากก็เลยโอเคถ้ามาหนาวกว่านี้ <laughs> จะหนาวเกินไม่ขี้เกียจมาแต่นี้คือกำลังโอเค แล้วคนน้อยอย่ามาช่วงแบบ แนวแบบอ่ะธันวาคนเยอะอะไรอย่างเงี้ยวันนี้คนน้อยที่จอดรถรู้เลยว่าคนน้อยต้องมาประมาณเนี้ยจะรู้สึกโอเคเพราะไม่ชอบคนเยอะ อย่างนี้นะเขาไม่ค่อยหนาวมากเขาใส่เป็นเสื้อแบบเชิ้ตตัวเดียว หมายว่าเรารอใบไม้แดงเรามาดูที่นี่ก็โอเคนะสวย อะไรลูกอ๋อมีไฟ <laughs>
ああ、あったかい。
อุ่นเหรอลูกอืม
燃えるくらい。
อืมฟันอันนี้เอ๊ะหนูเรามารอบครั้งล่าสุดเมื่อไหร่เหรอจำได้ปะปีที่แล้วไหม เนี่ยอันเนี้ยไฟสวยอะไฟใหม่ ลิโคอยากกินอาหารญี่ปุ่นอีกแล้วนะก็ต้องเข้าร้านเดิม ร้านอาหารญี่ปุ่น คนโล่งเลยนะวันนี้ร้านไหนก็สบายๆ ของลิคุก็เหมือนเดิมนะคะ มากุโระ แต่ร้านนี้เขาก็แบบมาแต่ละครั้งอาจจะอาหารไม่เหมือนกันนะเป็นตามอะไรตามฤดูกาลนะ นี่ก็สั่งเซตนี้ไปนะไม่รู้จะกินอะไร เซตนี้เขาหมด <laughs> ว่าจะสั่งอันหมด ช่วงนี้มันก็จะเป็นเออหอยนางรมอะข้าวหน้าหอยนางรมอะไรเงี้ยนะ แต่ก่อนหน้านี้กินแล้วก็เลยไม่กิน อันนี้เป็น ทาโกะคาราเกะ ของนาโยกับเลโอเหมือนกันนะคะเป็นเทมปุระ วันนี้เดี๋ยวมาเป็นเทมปุระเดี๋ยวไม่ค่อยกินนะเทมปุระเนี่ย อันนี้ของน้าเบียร์เป็นเซตชาซาชิมินะ คืนนี้ครูจะกินหมดแล้วของอื่นเพิ่งมา ของบีก็ซาชิมิเหมือนกันนี่สวยเนาะ เขาปิดสามทุ่มนะนี่สองทุ่มแล้วต้องรีบไปเดิน รอบหน้าเราควรเปลี่ยนร้านได้แล้วนะเนี่ยหมาว่ามาเบื่อร้านนี้แล้วนะ อ๋อโทษโทษโทษค่ะนี่นะเขาจะถ่ายรูป เฮ้ยนี่นะก็มีแววถ่ายรูปเก่งอ่ะ เดี๋ยวเรโอตั้งให้ดีนะเขาอยากได้เก้าช่องอ่ะเราจะได้แบบวางวางองค์ประกอบได้ดีขึ้น อ๋อโอเคเนี่ยได้มาละเก้าช่อง อุ้ยเรามีคนจะไปถ่ายรูปด้วยแล้วสองคนน่ะ ส่วนนี้ขู่ไม่ได้ เดินมาแป๊บหนึ่งก็จะถึงที่เป็นตัวเขาเรียกอุโมงค์แล้วนะคะ อันนี้มีชื่อคนนะคะเป็นคนจัดดอกไม้ เดี๋ยวก่อนเมื่อกี้มีอันดับหนึ่ง คนนี้ได้อันดับหนึ่งเหรอลูก
こんなやつか。下手くそやん。
ธีมช่วงนี้นะคะเป็นภูเขาไฟฟูจิค่ะ แบบธีมเหมือนแบบเหมือนเหมือนให้คนต่างชาติดูเลยค่ะแต่ละอย่างที่แบบเหมือนแบบเสนอญี่ปุ่นญี่ปุ่น
まあよんかいかごかいぐらい取れる。
ดูดูเหมือนดอกไม้ยังไม่บานไหมคะเนี่ย อันเนี้ยเขียวๆเนี่ย ตรงนี้มันแบบเหมือนยังไม่สวยอ่ะ มันเหมือนขาดอะไรสักอย่างหนึ่ง
ไม่เจ้าคุณเจ้า
หนูอยากวิ่งเหรอลูกก็วิ่งได้ อู้ยวิ่งไปกันสองคนอุ้ย แต่วันนี้ไม่ค่อยหนาวเนาะลูกเนาะ แต่เรากินชาเขียวร้อนนะ
อุ้ยไง
เอากินกาแฟดีกว่าเหรอเอาก็หนูเลือกเอง
ที่
หายไปไหนกันแล้วเอามาล่ะ นึกว่าหลงซะแล้วสองคนเนี้ย อุ้ยต้นอะไรกันเเนี่ยลูกดกมาก อันนี้ชื่อว่าคากามิอิเกะก็คือสระน้ำกระจกนะ สะท้อนภาพชัดแจ๋วสวยเลย อีกสิบห้านาทีสามทุ่มนะร้านก็ปิดหมดแล้วใกล้ละเขาไปสามทุ่ม กินน้องคนนี้เหรอ มาหมาก็ชอบนะตลกดี <laughs> คือตัวอะไรอ่ะลูกน่ารักดีอ่ะ อืมอยากได้นี่เหรอลูกได้ได้ก็น่ารักเนาะ นั่นไงนั่นไงซื้ออะไรเนี่ย สามทุ่มพอดีเป๊ะอ่ะเขาปิดแล้ว
แล้วพบกันใหม่คลิปหน้านะคะฝากกดไลค์ subscribe ด้วยนะคะจ้าแน่
You said it was the last time, but you keep coming back to tell me sorry that you take back all the things you said.